ณัฐชาเย้ยประยุทธ์หลังชนฝาประกาศนั่งแคนดิเดตนายกรทสช.แค่กลบกระแสเรือล่มณัฐชาเย้ยประยุทธ์ประกาศนั่งแคนดิเดตนายกให้รทสช.แค่เบี่ยงประเด็นปกป้องกองทัพกลบกระแสเรือล่มเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคร่วมฝ่ายค้านจะต้องเตรียมรับมืออย่างไรหรือไม่ว่าก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ต้องหลบๆซ่อนๆแต่ตอนนี้ก็เป็นไปตามกระแสข่าวที่คาดการณ์กันคือการไปตั้งพรรคใหม่และแยกทางกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่เคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกคิดว่าคนแบบนี้พี่น้องประชาชนทราบดีว่าเป็นคนประเภทไหนส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรแค่นายกแข่งกับคะแนนนิยมของตัวเองตนคิดว่าก็เหนื่อยและไปต่อได้ยากจนไม่ต้องมาแข่งกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วเมื่อไปอยู่กับพรรครทสช.จะได้สสถึง 25 เสียงเพื่อเสนอแคนดิเดตนายกได้หรือไม่ตนก็ไม่ขอสบประมาทเมื่อถามว่าการเปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครทสช.ในขณะที่พรรคพปชร.จะเสนอชื่อพลเอกประวิตรจะเป็นผลดีผลเสียระหว่างกันอย่างไรนายณัฐชากล่าวว่าตนไม่ทราบว่าจะเป็นผลดีผลเสียต่อพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรหรือไม่แต่จะเป็นผลเสียกับพี่น้องประชาชนแน่นอนเพราะเป็นการปู้ยี่ปู้ยำประเทศเมื่อนานาชาติได้เห็นก็งงไปตามๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่สองนายพลซึ่งออกจากกองทัพเพื่อมายึดอำนาจจากประชาชนกำลังจะสืบทอดอำนาจต่อแม้รัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาเองจะเขียนกติกาว่าพลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกต่อได้อีก2 ปีก็ตามหมายความว่าพลเอกประยุทธ์กำลังทำร้ายประเทศชาติและความรู้สึกของประชาชนโดยไม่สนใจความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญอยู่กับวิกฤตต่างๆถามว่าเหตุใดพลเอกประยุทธ์จึงมาประกาศชัดในช่วงนี้นายณัฐชากล่าวว่าจังหวะในการสื่อสารของพลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้เพราะกำลังหลังชนฝาเนื่องจากขณะนี้เกิดเหตุเรือรบหลวงสุโขทัยล่มพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา8 ปีตั้งแต่ยึดอำนาจยังทำให้กองทัพดีขึ้นไม่ได้เลยและวันนี้ยังเกิดความสูญเสียกับกองทัพและกำลังพลอย่างต่อเนื่องเมื่อกระแสสังคมถาโถมไปยังกองทัพอย่างหนักพลเอกประยุทธ์จึงจำเป็นต้องช่วยองคาพยพและพี่น้องของตัวเองจึงใช้การประกาศเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครทสช.เพื่อจบกระแสและแทรกประเด็นพื้นที่ข่าวแต่ความจริงกินอยู่หลับนอนกับพรรครทสช.มานานแล้วอย่างไรก็ตามการเบี่ยงประเด็นนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรยิ่งเป็นการทำร้ายประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากกว่า